แล้วครับวันนี้นะครับ BigChorn รถบ้านนะครับก็จะมีทริปนะครับจะเอาเจ้าฟอร์ดคันนี้ที่เพิ่งทำมานะฮะไปออกทริปนะครับวันนี้เนี่ยก่อนจะเดินทางนะเราก็เติมน้ำมันโดยไม่เสียเงินนะครับแต่เราใช้ point เพราะว่าผมมี Blue Card นะครับไอ แต้มใน Blue นะครับของไอปตทนะครับอยู่ 7,000 กว่านะครับก็
ใช้ทั้งหมด
มันสามารถแลกแต้มได้
500 ต่อ
500 แต้มได้100 บาทนะครับผมเติมไป 1,000 ก็ใช้แต้มหมด 5,000 นะครับก็เหลือ 2,000 กว่านี่ก็นาก็กำลังเติมอยู่นะครับวันนี้ก็เดินทางฟรีนะครับเดี๋ยวมา เก็บเงินไว้จ่ายค่าใช้จ่ายแทนนะครับวันนี้เราจะไปที่หาดเจ้าสำราญ
ใช่ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวพี่ชอรบ้านจะเอาคันนี้ไป test ด้วยนะครับมาดูว่า วิ่งทางไกลได้ไหมสำหรับคนที่หารถอยู่ครับและกำลังดูว่าคันนี้เหมาะจะเดินทางไกลไหมเดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูเลยนะครับโอเคครับดูครับดูผมโหลดไหม <laughs> ไปครับเดี๋ยวมาเดินทางกัน เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะฮะกำลังเติมอยู่ใกล้เสร็จแล้วเนี่ยนี่จอเพิ่งติดเลยนะครับแบบเร็วมากนะครับคันนี้ไมล์ 80,000 แท้ๆเลยดูพวงมาลัยสวยมากนะครับรถเป็นชื่อผมเองเลยนะครับภาษี 69 แล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวป้าจะติดฟิล์มด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวจะติดฟิล์มด้วยนะเดี๋ยวจะติดฟิล์มเอาแบบ 60% รอบคันนะครับคันนี้เช็คศูนย์ตลอดเลยนะ โอเคครับเดินทางกันหูยน้ำมันเกือบเต็มถังเลย นะครับ เดี๋ยวไปลุยกันดีกว่านะครับว่าทริปนี้จะรอดหรือไม่ แต่ <laughs> รอดอยู่แล้วนะเช็ดมาเรียบร้อย เดี๋ยวจะขับรถไปเรื่อยนะครับเจออะไรน่าสนใจผมก็จะถ่ายเก็บเอาไว้ให้เพื่อนๆได้ดูนะบางทีลุงๆกับป้านาอาอาจจะเห็นว่ารีวิวรถอย่างเดียวนะมันอาจจะน่าเบื่อนะครับทริปนี้ก็จะเป็นทริปท่องเที่ยวไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปบ้านพูลวิลล่ากันเดี๋ยวจะไปถ่ายเก็บบรรยากาศสวยๆแล้วก็อะไรดีๆเดี๋ยวมาฝากให้พี่ๆป้าๆลุงๆน้าๆอาน้องๆนะฮะเราได้รับชมกันนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวกลับมาต้องตั้งศูนย์เพิ่มด้วยนะครับเปลี่ยนยางไม่ตั้งศูนย์ลุยดูน้ำมันนะโอ้ยเกือบเต็มถังไปครับ
ตอนที่สาม
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากขับรถมาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ขับรถประมาณ100 กว่ากิโลนะ นี่ครับบ้านที่เรามาพักก็เป็นบ้านพูลวิลล่านะครับ นี่ก็มากันหลายครอบครัวเลยนะฮะนี่ ใจเอสแคปก็เดินทางมาถึงอย่างปลอดภัยนะฮะ <laughs> หล่อจริงๆนะครับ อ่ะนะเผื่อใครสนใจนะครับ 185,000 บาทนะครับ นี่ก็ สรุปพร้อมเลยครับตัวนี้มีไฟเลี้ยวที่กระจกด้วยนะ ล้อสายลุยนะครับตรงรุ่นนะฮะ ภาษี69เลย นะจอ Android นะครับ พร้อมใช้สุดๆนะครับ ล้อยางมีทรงนะนี่อันนี้สั่งแล้วเดี๋ยวมาฮะเดี๋ยวมาเดี๋ยวเปลี่ยนใส่ให้เลยนะครับกรอบป้ายทะเบียน BigChorn รถบ้าน XLT ท็อปสุดนะครับแอร์แบ็ก4ใบนะครับนี่นะฮะโอ้โหสระว่ายน้ำนะครับขนาดไม่ใหญ่กำลังดีครับ บ้านหลังนี้มีหมด3ชั้นเลยนะครับเราก็ได้หมดเลยนี่มีสไลเดอร์ด้วยนี่นะครับเดินไปก็จะถึงนี่เลย นะครับหาด เจ้าสำราญนะครับนี่เด็กๆก็พร้อมแล้ว ครับปูมีคู่เดียวครับ ข้างในนะเดี๋ยวพาไปดูตัวบ้านแล้วกันนะเดี๋ยวพาไปดูตัวบ้าน เอาละครับมาฮะเดี๋ยวพามาดูข้างใน นะครับ โอ้โหต้องบอกว่า หรูอยู่ นะครับนอนได้ประมาณ20คน นี่คือชั้นล่างนะก็จะมีเป็นห้องนอน1ห้องนอน2ห้องนอน3นะครับ นะตรงนี้มีประตูเดินออกไปสระว่ายน้ำนะ ฮะ มี ตู้เย็นด้วยนะคุณผู้ชม ข้างนอกนี่จะมีเตียงเอาไว้นอนเล่นนะครับนี่ตรงนี้ข้างบนนี่มีโต๊ะปิงปองนะ ต้องบอกว่า มากันหลายครอบครัวนะครับพวกพี่ๆนะ นี่ให้ดูบรรยากาศ นี่ฮะ ข้างนอกนี่แดดร้อนเลยนี่มีโต๊ะสนุกด้วย นี่ดู YouTube นะครับ ดูตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ก็เดินขึ้นไม่ได้นะคุณผู้ชม โอ้ โต๊ะสนุกเกอร์อยู่ข้างนอกโต๊ะใหญ่นะ พาไปดู เอ้าล็อกนี่ว่าเฮ้ยออกไม่ได้ นี่นะครับตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศโต๊ะสนุกนะ โอ้โห ลูกพร้อมเลยฮะคุณผู้ชม โอ้มีไม้สนุกกี่อันอ่ะ2 อัน นะครับโอ้นี่มองนี่เด็กๆโอ้ยตรงนี้อันตรายอยู่นะเหมือนกระจกตรงนี้ไม่มีหรือว่าเขาตั้งใจตรงนี้ว้าวไว้ไม่ให้คนกระโดดหรือเปล่า แต่ตรงนี้อันตรายอยู่นะต้องระวังนะครับแล้วก็สไลเดอร์เดินขึ้นจากข้างนอกนะโหวิวดี นะสวยงามมากเลย นะครับ เรื่องราคาเนี่ยผมไม่รู้นะ <laughs> นี่เดินขึ้นข้างบนได้อีกด้วยนะแต่เอาเป็นแค่นี้พอนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเจออะไรเด็ดๆหรือว่า มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมจะถ่ายไว้ให้ดูนะครับเผื่อใครสนใจนะ นี่คือการแสดงโชว์นะครับ ใส่แว่นเลยเหรอ มาเลย กอดกเก็บแขน วู้ โคตรแรงเลย เอาละครับผมตอนนี้เราก็ออกจากที่พักมาแล้วนะครับนี่ตอนนี้มาแวะตรงคาเฟ่นะ In Trend Coffee and Dome นะฮะนี่วิวสวยเลยครับพา <coughs> ขอโทษครับพาเจ้ายักษ์แคะมานะฮะ นี่ฮะ เที่ยงแดดร้อนสุดๆแล้วคุณผู้ชม <laughs> อากาศดีนะฮะแต่ร้อน นี่นายชอนทำอะไรเนี่ย ทำอะไรอ่ะโอ้เล่นทรายกันแล้วเหรอ คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมเอารถไป test ชะอำมานะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ตกผลึกแล้วนะครับก็เอาไป วิ่งเพื่อ test ด้วยนะฮะ test ระบบต่างๆนะครับว่ามันสมบูรณ์ไหมสำหรับผมมากลับมาไม่พอใจนะครับผมก็ได้สั่งโช้คเป็นของเซียงกงมานะครับคู่หนึ่ง นะเดี๋ยวจะมาจับเปลี่ยนแล้วก็ปั๊มติ๊กนะครับเพราะว่ามีอาการกลิ่นน้ำมันเข้ารถนะครับแล้วก็กลิ่นแรงเนี่ยโดยเฉพาะช่วงประตูหลังฝั่งซ้าย สำหรับ Escape คันนี้นะครับแล้วก็มีอาการแบบ รอบเดินเบาตกนะครับก็เลยมาเปิดยกเบาะดูครับก็เลยเจอผู้ต้องสงสัยเลยนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเอาไว้มันรูปแบบนี้ โอเคครับหลังจาก ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จากการสั่งนะตอนนี้ก็มาเรียบร้อยแล้ว นี่อะไร นะครับของใหม่ไต้หวันรับประกัน3 เดือนนะฮะอันนี้ก็ นะครับปู่กำลังถอดอยู่นะฮะตอนนี้ <laughs> นะฮะก็ เดี๋ยวจะมาแก้ไขเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเสร็จนี้แล้วก็จะไปลองวิ่ง test นะแต่คิดว่าจบแหละนะแล้วก็เดี๋ยวติดฟิล์มแล้วก็พ่นกันสนิมนะครับขาย185,000นะครับกับล้อชุดนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้มาแล้ว นี่ สติ๊กเกอร์ด้านท้ายตรงนี้นะครับ Escape พอดีเดีย พอดีเดียเดียเลย นะฮะโอเคครับสำหรับ 2.3 ขับ 4 คันนี้นะครับก็น่าจะเป็นรถที่ขับดีคันหนึ่งครับตอนนี้จบหมดแล้วแล้วก็เหลือโอ้มีผ้าเบรกด้วยเวลาเบรกนะครับ ล้อเนี่ยมันจะแบบดึกดึกดึกนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วก็เจียจานจบเลยนะโอ้โห ตอนนี้นี่ล้อจอ 19,000ไอ้พวกนี้นี่ก็น่าจะ10,000นะครับ185,000นะคุณผู้ชมครับภาษี69รถชื่อผมเลยนะครับเดี๋ยวผมทำโอนให้เลยนะครับเจอกันที่ตลิ่งชันนะโอเคครับเอาละครับตอนนี้ก็ติด เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะไปทำโช้คต่อนะ เทสแล้วก็มาหาจุดอ่อนกันครับ เอาละครับคุณผู้ชม ผมมาซื้อผ้าเบรกแล้วครับตกใจเลย 1,040 บาท นี่ยังไม่รวมค่าเจียจานนะแต่ค่าเจียจานมันไม่แพงหรอก มาซื้อร้านกิจสยามนะครับนี่กิจสยามกลการ ก่อนถึงสาย4นะครับวิ่งจากนครปฐมมา จุกเลยนะครับมีอันนึงสีชมพู นะครับ1,600งงเลย นะครับอันนี้เป็นของญี่ปุ่นเขาบอกว่าไม่มี ไม่มีไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรไม่มีฝุ่นนะ เอาละครับตอนนี้มาแล้วเรียบร้อย ผ้าเบรกก็ อันนี้ซื้อมาผิดรุ่นนะเล็กไป ต้องเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะใส่ให้เรียบร้อยเลยนะพร้อมกับพ่นกันสนิม กับราคา185,000เหมือนเดิมครับคลิปนี้ลาไปแล้วสั้นๆ <laughs> ว่าจะสั้นไม่สั้นและยาว